สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV นะคะวันนี้น้องเกรซจะมาทำ mushroom นะคะ mushroom แปลว่าเห็ดค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรมั่งคะลูก
อุปกรณ์ก็มี กระดาษยักษ์แล้วก็กรรไกรแล้วก็กาวแล้วก็กระดาษสีค่ะ
อ่าหนูทำคนเดียวเหรอคะลูกวันนี้
ทำกับพ่อต๋องค่ะ
สวัสดีครับอ่าอันดับแรกเรามา เอากระดาษมาก่อน กระดาษมาพับครึ่งหนึ่งเนี่ย
กระดาษเป็นยังไงทรงรูปทรงเป็นยังไงคะ
สี่เหลี่ยมเนาะ
สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย
อ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นไงคะพี่เกดหมายถึงอะไร
หมายถึง
คือขนาดทุกขนาดต้องอะไรคะ
ต้องพอดีกัน
ต้องเท่ากันพอดีกันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส
เนี่ยไหม
อ่า
ข้างหนึ่งจะยาวกว่าไม่ได้ใช่ไหมลูก
ค่ะข้างนึงจะยาวกว่าไม่ได้ข้างนึงจะสั้นกว่าไม่ได้เห็นไหมถ้าพับสามเหลี่ยมแล้วมันก็จะ
พอดีเสมอกัน โอเค เริ่มต้นเลยค่ะ
Okay. พับมาพับ พับรอยรอยครึ่งเก็บพับเรียบร้อยเนาะแล้ว
พับเป็นรูปสามเหลี่ยม
อ่าแล้วพับอีกอันหนึ่ง
และพับอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ทำแบบนี้
อืม
แล้วก็ทำแบบนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ค่ะเอาเอาให้เท่าเท่ากันนะลูก อืมเนี่ยมุมเท่าเท่ากันแล้วมือรีดเลย
เอานิ้วรีดเนาะ
รีดนี่อืม
อ่าเอานิ้วรีดให้มันเท่ากัน ให้มันเรียบเรียบ
เรียบใช่
อ่า
รับรอง
มันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกากบาท เวลาแบออกมาจะเป็นรอยเหมือนกากบาท
ใช่ ใช่ แล้วเราพับนี้ต่อเลย นี่ ถ้ามันอยู่จุดศูนย์กลางนะลูกที่เราพับเมื่อกี้ นี่ไงเอา
เออดูแล้ว แล้วก็ทำแบบนี้ให้สามเหลี่ยมตรงนี้เล็กๆมาอยู่ตรงนี้
ตรงมุมกลางใช่ไหมคะ
ให้เท่ากันใช่
ให้เท่ากัน
ทั้งสองข้างเลย
พับทั้งสองข้างเลย
แล้วก็
ให้เท่ากันนะลูก
อืม อืม
แล้วเราก็พับจากข้างบน ลงมาอยู่จุดศูนย์กลาง
อืม
พับสามจุดแล้วนะคะ ก็คือสามมุมพับเข้าตรงจุดตรงกลาง
อ่าให้ให้มันได้แต่ลูกให้มันได้ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ให้มันขี่กันให้มันพอดีกัน
ใช่
Okay.
อืม
แล้วเสร็จแล้วมือเราก็รีดเลยค่ะ
ใช่ ก็จะได้เป็นแบบนี้
ใช่ก็จะได้เป็นแบบนี้
เราก็พับครึ่งกลางเลยครึ่งกลางที่เราพับรอยเมื่อกี้ เห็นไหม
ตรงรอยกึ่งกลางพับครึ่งไปเลย
ใช่ พับครึ่งไปเลย
อ๋อ
เพราะมันมีรอยอยู่แล้ว
อ๋อ
เราพับรอยไว้อยู่แล้ว
มันก็จะพับง่ายหน่อยเพราะมันมีรอยพับอยู่แล้ว
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพลิกให้ เนี่ยแล้วล่ะอ่า
กลับหัวทิ่มลงแล้วก็พับ
อ่า
ใช่เพราะมันมีตามรอยตรงนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็พับ
อืม อันนิ้วรีดเนี่ยค่ะ
รีรีๆมันเข้มๆ
ดีดี
อ่ารีดให้มันเรียบๆมันจะได้ไม่กระดกกระเดก
แล้วเราก็พลิก
พลิกด้านพลิกอีกด้านหนึ่ง
พลิกด้านเนี่ยทำเป็นสามเหลี่ยม อย่างนี้ แล้วคราวนี้ทำเหมือนหัวจรวดเครื่องบินเลย
อืม
นี่
พับสามเหลี่ยมลงไป
นี่คือจะเป็นหัวเห็ดของเรา อ่า
อืมอ่ะ
อ่าเราอ่า
อ่ะพี่เกดทำมั่งพี่เกดทำมั่ง อ่าพับไป
สองข้างเลย
อ่าพับลงเอานิ้วรีดๆหน่อยค่ะลูกไม่ให้มันโป่งค่ะ
เอาตรงกลางตรงตรง
อืม
อืม อ่า
จะได้เรียบๆออกมาสวย
อ่านี่นี่จะเป็นหัวเห็ดของมันหัวเห็ด
ๆน้องเกดรีดหรือยังลูกเอานิ้วรีดหรือยังคะ
นี่แล้วค่ะ
อ่าต่อไปเราก็พับตรงนี้
โอเค
พับเหมือนแบบแหลมๆนี่พับเราพับเพื่อจะเวลาเราพับข้างในมันจะพับง่าย
อ๋อพับนำทางก่อน
ใช่เป็นรอยเป็นรอยให้มัน
เลยนำทางก่อน
อ่า <coughs> ได้อย่างเกต อืมนะ
อันนี้หนูทำเอง
อ่ะ โอเคอุ้ยโทษโทษ
โอ้ พอกดแรงไปหน่อยอาต่อละค่ะต่อ
โอเค อ่าเราก็แอ้แอ้ออก
อาออกคือใบออกนะ
อ๋อ
อ่า
คะ
แล้วเราก็มาดูข้างใน เห็นไหม
อ่านี่มีรอยพับละ
อ่าที่เราพับเมื่อกี้เห็นไหมมันจะพับง่าย
ตรงนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ตรงข้างในปุ๊บเนี่ยเราก็จะพับง่ายเห็นไหมเพราะมันมีรอยอยู่แล้ว
อ๋อพับเฉพาะแค่ส่วนด้านใน
อ่า อย่างนั้นแหละนั่นแหละเกดเดี๋ยวกันลูก เห็นไหม มันมีรอยอยู่แล้วเกดไม่ต้องอะไรมากเลยครับ
อ๋อพับส่วนด้าน
ไม่ต้องซีเรียส
อ่าไม่ต้องซีเรียส
อ่า พับเข้าไป ทั้งสองข้างเลยนะนี่ก็ตีปุ๊บ
อ่า
แล้วก็พับข้างในเพราะข้างในมันมีรอยที่เราพับเมื่อกี้
อ่า
นี่
เริ่มง่ายขึ้นมาละ
อ่า
ได้ยังได้ยัง
เอานิ้วรีดหน่อยค่ะนิ้วรีดหน่อยค่ะ โอเค
อ่า
แล้วไงต่อคะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกลูกไงมันจะมีรอยของมันอยู่แล้วนะไหม อ่ะเสร็จแล้ว
แล้วก็
เราก็พับ
ตรงนี้
เขาเรียกว่าตรงท้ายเนาะ ตรงโคนมันอะโคน
อ๋อ อ่าโคนก้น
โคนก้นโคนเห็ดอ่ะ
โคนเห็ดนะคะ เพื่อให้ไม่ให้มันแหลม
ปุ๊บ ใช่แล้วเราต้องหัวเห็ดมันต้องทู่
อ่าหัวเห็ดทู่จะได้มีความสวยงาม พับลงมา
ใช่
แล้วก็พริก
แล้วก็พลิก
แล้วก็พลิก
นี่
ได้เห็ดแล้ว
Okay.
ไหนแม่ดูสิคะวางดีจับเก็ตจับก้นก้นมันค่ะอ่าเอาวางวางก็ได้วางก็ได้แม่ได้ดูไหนไหนแม่ขอดูหน่อยค่ะ
เอานี่ ให้แม่ดูเอามือออกลูกอ่า
อ๋อ
เดี๋ยวเกตค่อยจัดตกแต่งลงในกระดาษใหญ่เนาะ
อ่าเดี๋ยวเกตจะมาตกแต่งมันอีกทีหนึ่ง
นี่ไง เตรียมแล้ว
โอเคไง
และเรามีอุปกรณ์หนึ่ง
คือ
คือ
ที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ
ก็คือเมจิกค่ะ
สีเมจิโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกัน
เดี๋ยวมันอันนี้ตีทีหลังก็ได้ลูกต้องเอาเห็ดตีก่อน อ่าเห็ดเกต
ติดยาก่อน
อ่าเกตก็ตกแต่งเลยตามเกตนะ
ติดยาตรงไหนดีอะพ่อ
ก็แล้วแต่เกตเลยลูก
Okay.
จะเติมอะไรไหมลูก
อ๋อเขียนตรงมุมข้างล่างนะลูกข้างขวานี่เขียนตรงนี้ก็ได้เนาะ
อืม
เนี่ยที่แบ่งไว้โอ้โห หนอนนี่เขียนชื่อตรงนี้เลย
R A E N A C H A R N E R W G R A C E รัน H รัน
อ่ะโชว์เพื่อนๆหน่อยลูกเสร็จยัง
โอ้โห ให้แม่ดูหน่อยเออแม่เข้าไปทางนั้นแหละ
เสร็จแล้วผลงานน้องเกรส สวยงามมากค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายฝากกดติดตามช่อง
ย
Grace TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย